สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ค่ะป้าแต้จะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีต้นนี้ค่ะ บอนสีต้นนี้นะคะ เป็นบอนสีที่อยู่ในตับอาจารย์นะคะ มีชื่อว่าอาจารย์มั่นนะคะ บอนสีอาจารย์มั่นนั้นนะคะ จะเป็นบอนใบกลมนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ใบเขาจะกลมกลิกเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ อาจจะมีเส้นกระดูกและร่างแหเป็นสีชมพูนะคะ เห็นไหมคะ เส้นกระดูกก็เป็นสีชมพูนะคะ สะดือก็เป็นสีชมพูค่ะ นะคะ ร่างแหก็เป็นสีชมพูนะคะ พื้นใบเป็นสีเขียวนะคะ และจะมีจุดแต้มนะคะ สีขาวนะคะ เป็นเม็ดเล็กๆนะคะ กระจายไปทั้งใบค่ะ ลักษณะใบก็จะกลมนะคะ เห็นไหมคะ หูของใบนะคะ จะชิดเกยกันเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ซึ่งเป็น บอนสีเก่าแก่โบราณนะคะ อยู่ในตับอาจารย์นะคะ ลักษณะสีของลำต้นนะคะ ก็ออกเป็นสีชมพูก้านบัวนะคะ มีจุดเส้นเล็กๆนะคะ กระจายทั่วลำต้นนะคะสำหรับบอนสีอาจารย์มั่นนะคะ ซึ่งเป็นบอน ไทยแท้โบราณน่าเก็บตัวหนึ่งเลยนะคะสำหรับบอนสีอาจารย์มั่นนะคะ ป้าแต้มี2ฟอร์มกอค่ะ ซึ่งฟอร์มกอนี้นะคะ ป้าแต้ได้สั่งซื้อมานะคะ แล้วทีนี้ ทางขนส่งหรือว่าการแพ็คของเขานะคะ อาจจะไม่ดีนะคะ มันก็เลยทำให้ต้นของเขา หักหมดเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ เขาก็เลยเคลมต้นใหม่มาให้ป้าแต้เห็นไหมคะ เป็นร้านที่ดีมากเลยค่ะ เขารับผิดชอบทุกอย่างเลยนะคะ เขาเคลมให้แล้วก็ส่งต้นไม้ต้นใหม่มาให้แทนนะคะเพื่อนๆ และอันนี้ก็หัวเขายังมีอยู่นะคะ เขาก็เลยแตกใบขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อนๆ ก็ ถือว่าป้าแต้ก็ได้กำไรนะคะ ได้อีก มาอีกต้นหนึ่งนะคะสำหรับบอนสีอาจารย์มั่นนะคะ ลักษณะหลังใบของอาจารย์มั่นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ อาจจะมีเส้นกระดูกเป็นสีชมพูนะคะ ทะลุมาจากหน้าใบเลยนะคะ เป็นบอนใบกลม ที่สวยงามน่าเก็บตัวหนึ่งเลยนะคะสำหรับบอนสีอาจารย์มั่นนะคะเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆที่รักบอนสีคนไหนนะคะ ที่ชอบ สะสมบอนไทยแท้โบราณนะคะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ หาเก็บหาสะสมไว้นะคะเพื่อนๆนะคะ ซึ่งเป็นบอนไทยของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะป้าแต้ก็พาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีอาจารย์มั่นนะคะ ซึ่ง ป้าแต้เคยทำคลิปไปแล้วนะคะสำหรับบอนสีอาจารย์มั่นนะคะ แต่ป้าแต้ยังไม่แน่ใจนะคะว่าบอนสีต้นนั้นที่ป้าแต้เคยทำนะคะ จะใช่อาจารย์มั่น ที่แท้จริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนั้นนะคะ ก็ยังไม่มีความรู้เรื่องบอนสีนักเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆนะคะ แต่สำหรับ ต้นนี้นะคะเป็นอาจารย์มั่น 100% เลยนะคะเพื่อนๆนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆค่ะ มารู้จักบอนสีที่ชื่อว่าอาจารย์มั่นนะคะ หวังว่า คลิปนี้นะคะคงให้ความรู้แล้วก็ประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่รักบอนสีทุกคนนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ คอยติดตามรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลา กันไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ